Start Record โอเค
โอเค
แล้วก็ลบข้างล่างไปหมดเลยก็ได้
ลบหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้ อันนี้ plane ไหนอ่ะ อ๋อ plane 6 plane นี้ได้สร้างยัง
ยัง
โอเค เดี๋ยวนะ
นี่เรากำลังการลบ
อ่าฮะ แล้วก็ สร้าง เราไม่มั่นใจนะว่าไอ้แบบที่เพื่อนทำมาถูกไหม แต่ว่าเราเพื่อความชัวร์เราก็เลยสร้าง
สร้างเพจเอง
อีก plane หนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
ลองนะ เสร็จ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวอธิบายก่อน ก็คือ แบบอ่ะ มันต้องมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องสร้างก็คือต้องมี plane ตัวนี้
ใช่
ต้องมีเส้นตัวนี้ที่มันตัดผ่านวงกลมเนาะ
อ่า
เราก็มาสร้าง plane ก่อน สร้าง plane ระหว่างสองนี้เนาะ เราก็กดมาที่ construction แล้วก็ symmetry แล้วเราก็มาเลือก2 plane ที่เป็น plane นี้กับ plane นี้
เลือกสองข้าง
ใช่
อ๋อเราก็จะได้ตรงกลาง
มัน ใช่ มันก็จะได้ plane ตรงกลางออกมาแล้วก็กดโอเคปุ๊บ
อ๋อ โอเค
ทีเนี้ยไอ้เส้น อันเนี้ย มันสร้างยากนิดนึง
เส้นตรงๆยาว
ใช่เส้นตรงอันเนี้ยมันสร้างยากนิดนึง แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆใช่ปะ มันจะเป็นเส้นที่ผ่านวงกลม แล้วก็ตั้งฉากกับเส้นตรงนี้พอดี
ๆอ๋อ
เราก็เลย มาที่ตัวนี้ แล้วเราต้องการเส้นตัวนี้ออกมา ไอ้เส้นตัวเนี้ย แต่ว่าจะให้ไปวัดใหม่มันก็จะค่อนข้างยุ่งยาก มันจะมีตัวช่วยก็คือตัว inception ก็คือมันจะเป็นตัวที่สร้างเส้นระหว่าง plane ที่ตัดกัน เราก็มาเลือกใช่ปะ เลือก plane ข้างบนเนี้ย plane ไหนวะ
สร้างเส้นระหว่างเพจที่ตัดกัน
อ่ะ ใช่ไหม อย่างนี้ปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็ plane ที่สองวะ
อ๋อ เราจะได้เส้นตรง
ใช่ มันก็จะได้เส้นออกมา แป๊บนึง เอา อะไรวะเนี่ย ครับ เนี่ย
อ่า
พอมันได้เส้นนี้ใช่ไหม
เราได้เส้นสีฟ้า
ใช่แล้วก็เราก็มาสร้างวงกลมตัวนี้ ตรงไหน อ้าว big hole เราหายไปไหนแล้วล่ะ อันนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ มากด construction
คอนซัมชัน
อันเนี้ยคือเราไม่มั่นใจนะว่าหลักการทำงานของไอตัว construction ตัวเนี้ยมันคืออะไร แต่ว่า มันอารมณ์เหมือนประมาณว่ามันจะสร้าง plane เพื่อที่จะ project ออกมาอีกทีหนึ่งอะแต่ว่า อันเนี้ยพอเราเลือกเป็นวงกลม ไหนวะ big hole อันนี้ใช่ปะ กับอีกอันหนึงก็คือตัวเส้นที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ใช่
เส้นระหว่าง
มันจะออกมา ไหมวะ เนี่ยมัน
อ๋อวงกลมกับเส้นที่ตัดกัน
ใช่ ถ้าเกิดแกเลือกเป็น plane กับ plane อ่ะ มันจะออกมาเป็น plane แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเลือกเป็นเส้นกับเส้นสองอันมันก็เลยออกมาเป็นเส้นมั้ง อันนี้เราไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่า มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อ่า
ทีนี้เราก็จะมาวัดก็มาที่ size แล้วก็ ไม่ใช่ from and location เนอะแล้วก็เป็น angle between feature แล้วเราก็มาเลือกเลย feature แรกเป็น
เป็นเส้นระหว่าง
symmetry แล้วก็อันที่สองเป็น
เป็นเส้นที่เราอันนี้
ใช่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมา
สองอัน
กดเดี๋ยวนะแป๊บนึง ที่ค่ามันยังไม่ออกเพราะว่าเหมือนเรายังไม่ได้ execute นะ
execute อ๋อ เอา execute ก่อน
ไหนอ่ะ ไอตัวเร่งความเร็วมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ลองนะ โอเคช่างมันเถอะ execute ไปเลย
สัมภาษณ์ มีอันแปลกๆที่พี่พาทำอีกปะ
อันที่แปลกๆ มีอันเดียวที่เรารู้ตอนเนี้ย
ก็คืออันนี้
ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
อันแปลกๆ
อันแปลกๆที่รู้ตอนนี้ก็คืออันนี้
ใช่
แล้วที่เหลือก็วัดอะไรนะวัดระยะอ่างอันนั้นปกติ
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอาเป็นว่า เนี่ยมันน่าจะติดปัญหาที่ตรง execute แล้วมันไม่เขียวอ่ะ
execute แล้วมันไม่ออก
แต่ว่าถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงค่าเนี่ย มันจะมีรูปแบบมุมให้เลือก ถ้ามุมอย่างเงี้ย ฟังนะ อ่ะ ถ้ามุมอย่างเงี้ยมันจะเป็นการวัดระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ตรงมุมนี้
อ๋อ
ป่ะมันก็เลยได้10ถ้า80มันน่าจะเป็นอย่างนี้ป่ะอย่างเงี้ยเส้นที่มันตั้งฉากอยู่แล้วมาตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ก็170ก็ตรงนี้มาถึงตรงนี้170อันนี้100ก็น่าจะเป็นจากตรงเนี้ยวัดตรงมาตรงนี้เป็น
อ๋อ
ไอ้แป๊บนึง สักที่อ่ะแต่ว่าตามแบบของเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นคือ10
ใช่ เราก็เลือกมุมที่มันใกล้เคียงกับ10แล้วก็อันนี้มันไม่มีตัว
อืม
บวกลบเนาะเราก็ไม่ต้องใส่ เนี่ยถ้าเกิดค่า